ทันทีที่ลูกค้าท่านนี้เข้ามาแบบนิ่งๆด้วยความสุขุมหยิบผ้าผืนนี้มาให้ซอค่ะซอหยิบขึ้นมาซอแอบคิดในใจคนคิดเหมือนกันไหมคะว่าผ้าชิ้นนี้เป็นผ้าอะไรให้เวลาคิดสิบวิค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาคิดไม่ออกซอขอบอกเลยละกันนี่ก็คือผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ผู้สร้างมีดหมอที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยท่านก็มีลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงมากมายที่มาขอศึกษาวิชาอาคมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเชื้อก็ยังมีอีกหลากหลายหลวงพ่อค่ะอก็นั่งตั้งดูนะคะว่าเอ๊ะนี่คือรูปรอยเท้าตรงจุดไหนเรากำลังคลี่ดูค่ะระหว่างที่คลี่นั้นลูกค้าต้องการบอกว่าผมอยากนำผ้านี้ไปใส่ในกรอบพระครับนั่นก็ทำให้ซอเริ่มขมวดคิ้วค่ะลูกค้าถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการใส่เป็นหลอดตะกรุดหรือว่าต้องการใส่กรอบพระคะถ้าหลอดตะกรุดได้ก็โอเคนะครับซอก็เลยพยายามจะลองม้วนดูค่ะลูกค้าเดี๋ยวไปดูซอม้วนกันค่ะว่าม้วนออกมาแล้วจะใส่ตะกรุดได้หลอดไซส์จุดไหนเพราะว่ากรอบสำเร็จรูปของหลอดตะกรุดจะอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนอกจากจะอึ้งแล้วนะคะเรื่องที่ได้สัมผัสเป็นบุญตาบุญมือนะคะก็ยังจะต้องนั่งฉงนคิดว่าฉันจะม้วนยังไงก่อนให้ได้ยัดลงไปในหลอดตะกรุดสิบเจ็ดนิ้วสิบเจ็ดมิลพยายามม้วนอยู่ค่ะแล้วพยายามคิดว่าถ้าเราจะคลี่ม้วนม้วนเอ้ายังไงก่อนอุ๊ยแล้วจะเบียดยังไงอุ๊ยไม่ไหวเปลี่ยนใจลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นใส่เป็นกรอบพระแทนได้ไหมคะที่ว่าจะได้พับแบบสวยๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นหลอดตะกรุดดูแล้วท่าทางจะยัดลงไปยากเหลือเกินถ้าไม่ใช่งานขึ้นใหม่นี่ยากจริงๆทันใดนั้นซอก็เรียกช่างเข้ามาค่ะให้ช่างได้เข้ามาช่วยดูนิดนึงว่าเราจะม้วนกันยังไงดีให้ได้กรอบพระที่รู้สึกว่า save cost ลูกค้ามากที่สุดท่านก็บอกว่าเอิมต้องเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมนะครับน่าจะเก็บได้ดีที่สุดแล้วเราก็ได้กรอบพระมาแล้วค่ะไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นไซส์ทรงเดียวกับของหลวงพ่อกวยจัมโบ้เลยค่ะก่อนอื่นท่านก็อัดบล็อกนะคะตัวผู้ตัวเมียก่อนเพื่อที่จะใส่ตัวผ้านะคะลงไปใน ชิ้นนี้นะคะก็อัดบล็อกแล้วก็ทำให้มันโปร่งๆออกมานะคะเดี๋ยวหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวเขาจะลองม้วนแล้วก็ทำให้ดูนะคะว่าก่อนที่เราจะทำเนี่ยนะคะพอใส่อัดผ้าลงไปแล้วเนี่ยพอใส่หน้าตาเป็นประมาณไหนแต่ก่อนที่จะอัดใส่คือเราต้องพับให้เรียบร้อยก่อนพับยังไงให้เรียบร้อยก่อนต้องจับให้ดีค่ะจากความที่เป็นยุ่ยๆของผ้านะคะที่จริงๆแล้วจริงๆเขามีความเรียบอยู่ระดับหนึ่งนะเข้าใจว่าลูกค้าน่าจะเก็บไว้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแต่ด้วยกาลเวลาที่มันผ่านไปนะคะเนื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือร่องรอยอารยธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างมีคุณค่ามากๆต้องแบบพยายามโชว์จุดที่น่าสนใจแล้วก็พับเก็บให้มันเรียบร้อยนะคะว่าเราจะทำยังไงมันเรียบร้อยที่สุดช่างพยายามพับค่ะใช้สองมือคงไม่ได้ต้องเป็นสี่มือไปเลยจ้ะจากที่ซอจับกล้องนะคะสงสัยคนจะจับกล้องอย่างเดียวไม่ได้คงมาช่วยจับผ้าด้วยช่างก็พยายามม้วนนะคะว่าให้ได้องศาหรือว่าขนาดเชฟของหน้าสี่เหลี่ยม กรอบนั้นนะคะให้ได้แบบพอดีนะคะเก็บยังไงไม่ให้เห็นแบบส่วนย่นส่วนที่เป็นขาดขาดนะคะออกมาข้างนอกโอ้ยอยากจะบอกเป็นบุญมือมากๆทั้งของช่างและของซอเลยนะคะที่จะได้เห็นของสิ่งนี้ในของดีและมีคุณค่าซึ่งลูกค้าเขายังไม่ได้ถามประวัติเพราะว่าก่อนที่จะถามประวัติซออึ้งมากว่าซอจะทำยังไงก่อนจะพับลงไปในกรอบผ้าให้ลูกค้าได้แบบ สวยๆอะค่ะ ลูกค้ามารับงานเขาจะถามประวัติท่านนี้อีกทีนึงนะคะว่าได้มาได้อย่างไรในที่สุดเราก็ม้วนได้แล้วค่ะจะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่กรอบนะคะ แล้วก็นำสู่เข้าตัวกรอบทองแล้วก็พับให้เรียบร้อยแล้วก็อัดอะคริลิกแบบกันน้ำให้สวยงามเลยนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นบุญตาบุญมือของซอมากนี่คือรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนี่ค่ะนี่ค่ะ ลูกค้าพับเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บนะคะ ตรงปลายให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็จะหนีบไว้แบบนี้เดี๋ยวให้ช่างไปอัดอะคริลิกแบบกันน้ำก็ต้องใช้เทคนิคเดียวอารมณ์เดียวกับกรอบผ้านะคะ เนื่องจากผ้าถ้ามันได้โดนพวกน้ำยาอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะคะความโป่งนี่คือช่างก็ต้องวัดมาแล้วว่าจะนูนหนาขนาดไหนค่ะก็ใช้เวลาระดับหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าความนูนแบบนี้สวยงามมากกรอบใหญ่ที่สุดในร้านแล้วจ้ากรอบนี้น้ำหนักปลาเข้าไปสี่กรัมกว่าๆเลยนะคะสลึงกว่าๆเลยค่ะลูกค้านี่คือกรอบทองแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใดๆแล้วคือความยากของงานเลี่ยมนี่แหละค่ะที่ต้องอัดโป่งนะคะในการที่จะให้องศาหรือว่าขนาดความหนาของตัวผ้านั้นออกมาได้สวยงามนะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือจะพับยังไงให้มันดูสวยเนียบนั่นเองค่ะที่ลูกค้ามีอีกกรอบหนึ่งค่ะยากพอกันเอาแหวนมาใส่กรอบพระเดี๋ยวอันนั้นเราไปดู อี พี ต่อไปกันนะคะสำหรับกรอบนี้ต้องปรบมือให้ช่างและขอบพระคุณลูกค้ามากๆเป็นบุญมือและบุญตาที่ได้เห็นนะคะขอบพระคุณค่ะ